ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหน เทิดและศักดิ์ก็มักจะไปด้วยกันอยู่เสมอ วันหนึ่ง ทั้งสองคนได้ชักชวนกันไปออกเรือทอดแหหาปลาที่บึงน้ำขนาดใหญ่ตรงท้ายหมู่บ้าน หลังจากที่ลงมือทอดแหจนได้ปลาเป็นที่พอใจแล้ว ทั้งสองก็มานั่งพักกินข้าวที่ห่อเตรียมมาจากบ้าน จนเมื่ออิ่มหนำสำราญดีก็นั่งพักผ่อนรับลมเย็นๆอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ในตอนนั้นเองสายตาของเทิดก็มองเห็นนกใหญ่สองตัว กำลังบินโฉบไปมาสลับกันอยู่ที่ริมหนองน้ำท่าทางเหมือนมันทั้งสองกำลังจะโฉบกินเหยื่อ ตอนแรกเขาคิดว่านกใหญ่นั้นกำลังจะโฉบกินปลาจึงไม่ได้สนใจอะไร แต่ทว่าเสียงนกร้องดังมากขึ้นและยังบินขึ้นลงโฉบเฉี่ยวอยู่อย่างนั้น ทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้ สุดท้ายเธอจึงลุกจากใต้ต้นไม้แล้วเดินไปดู พอศักดิ์เห็นอย่างนั้นก็ร้องถาม นั่นเองจะไปไหนไอ้เทิด ข้าจะไปดูที่ริมหนองสักหน่อย ว่านกสองตัวนั่นกำลังโฉบอะไร เห็นมันบินอยู่อย่างนั้นมาสักพักแล้ว งั้นข้าไปด้วย ศักดิ์เอ่ยขึ้นแล้วก็ลุกเดินตามไป เมื่อทั้งสองเดินมาถึงริมหนองน้ำ ก็เห็นว่านกใหญ่สองตัวนั้นไม่ได้โฉบกินปลา แต่กลายเป็นว่าเป็นงูสีดำตัวหนึ่งที่กำลังเลี้ยวเอี้ยวตัวไปมาเพื่อหลบหนีการโจมตีจากปีกและกรงเล็บของนกใหญ่ทั้งสองตัว และท่าทางของงูตัวนั้นเหมือนจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆเทิดที่เห็นอย่างนั้นก็เกิดสงสารขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย นกตัวใหญ่กว่างูมากและมีกันถึงสองตัว เขาหันไปเห็นกิ่งไม้เลยคว้ามาถือไว้ พอศักดิ์เห็นเข้าก็รีบร้องห้าม นั่นเองจะทำอะไร จะไปห้ามมันเหรอ เออ มันรุมงูนะ งูนั่นก็ตัวนิดเดียว เฮ้ย เอ็งคิดจะเป็นแบบชาวนากับงูเห่าหรือเปล่า ศักดิ์ได้เอ่ยถึงนิทานเรื่องดังที่ชาวนานึกสงสารงู จึงเอามานอนกอดให้งูหายหนาว สุดท้ายก็โดนงูกัดจนตาย ข้าไม่ได้คิดจะเอางูมานอนกอดดอก แค่ไล่นกสองตัวนี้ไปให้พ้น และปล่อยให้งูไปตามทางของมันแค่นั้นแหละ เทิดตอบเพื่อนแล้วก็ชูไม้ขึ้น ปากก็ส่งเสียงชู่ชู่ไล่นกให้บินไปไกลๆ ก่อนจะหันมาหาศักดิ์และบอกให้ศักดิ์ช่วยเขาไล่นกด้วย เอ็งมาช่วยข้าไล่นกหน่อยสิ มันมีกันทั้งสองตัว พอไล่ตัวนั้นตัวนี้ก็บินมาอีก ศักดิ์ไม่อยากขัดเพื่อนเลยร่วมส่งเสียงและชูไม้ชูมือช่วยไล่นกด้วยอย่างเสียไม่ได้ ไปไปไอ้นก พอนกใหญ่เห็นคนมาชูไม้ชูมือไล่ถึงสองคน มันจึงรีบบินหนี ส่วนเจ้างูตัวเล็กยังไม่ไปไหน มันยังนอนนิ่งๆอยู่ที่ริมหนองใหญ่แห่งนั้น เอาเจ้างู พวกข้าไล่นกให้เจ้าแล้วเจ้าก็รีบหนีไปเสีย เดี๋ยวนกมันกลับมาอีกจะไม่มีใครช่วยเจ้านะ เทิดหันมาเห็นงูที่ยังไม่ยอมเลื้อยไปไหน เลยใช้ไม้เคาะลงบนดินใกล้ๆตัวงูสองสามที เจ้างูจึงค่อยๆเลื้อยลงน้ำไปในที่สุด หลังจากช่วยงูให้รอดพ้นจากการถูกนกกินได้แล้ว ทั้งสองคนก็มาขนข้าวขนของกลับบ้าน เพราะวันนี้พวกเขาได้ปลากลับบ้านไปคนละไม่น้อย เทิดและศักดิ์นำปลาไปขายส่วนหนึ่ง อีกส่วนก็นำไปทำอาหารให้คนในบ้านกิน ทั้งสองคน ดูเหมือนจะลืมเรื่องที่เคยช่วยงูไปเสียสนิทแล้ว แต่ในทุกวันที่พวกเขาพากันออกไปพายเรือทอดแหหาปลา เขาจะได้ปลาเป็นจำนวนมากกว่าชาวประมงคนอื่นๆในหมู่บ้าน จนถึงเวลาที่ทั้งสองต้องออกเรืออีกครั้ง คนหาปลาคนอื่นๆต่างก็คอยแอบมองเพื่อดูว่าเขาไปทอดแหตรงจุดใด เพื่อที่ว่าจะไปทอดแหตรงจุดนั้นบ้าง เพราะต่างก็หวังจะได้ปลาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับเทิดและศักดิ์ เวลาผ่านไปเป็นเดือน จนกลางดึกในคืนวันพระ พระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่กลางผืนฟ้า เทิดเข้านอนแต่หัวค่ำและไม่คิดอยากจะไปกินเหล้าเมายากับเพื่อนที่ไหน เพราะเป็นวันพระ ที่เขาตั้งใจว่าจะละเว้นการทำบาปทั้งปวง แล้วในตอนที่เขาหลับสนิทอยู่นั่นเอง ชายหนุ่มก็ฝันว่าตนเองยืนอยู่ที่ริมบึงน้ำใหญ่ท้ายหมู่บ้าน แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ผู้ชายคนนั้นมีรูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าเรียวและดูหล่อเหลาคมคายไม่เหมือนชายชาวบ้านในแถบนี้ อีกทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ของเขาก็ดูสวยงามเหมือนทำจากผ้าไหมเนื้อดีดูแล้วเหมือนคนในตระกูลสูงศักดิ์ ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเขาด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร ท่านเป็นใครกัน เราเป็นใครไม่สำคัญดอก แต่ว่าเรามีของอยากจะมอบให้เจ้าแทนคำขอบคุณ เมื่อได้ฟังชายผู้นั้นตอบ เทิดก็ได้แต่สงสัยในใจไม่กล้าเอ่ยถามออกไปอีก ตามเรามาทางนี้สิ เรามีอะไรจะให้เจ้า จากนั้นชายแปลกหน้าก็เดินนำหน้าเขาไปที่ริมหนองน้ำ แล้วเดินลุยน้ำลงไปเรื่อยๆตอนแรกเทิดยังลังเลไม่กล้าเดินลงไปในบึงน้ำ แต่พอชายคนนั้นหันมายิ้มให้แล้วพยักหน้าเป็นการเชิญชวน เทิดก็เดินตามลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำท่วมศีรษะ แต่เขากลับไม่รู้สึกอึดอัดหรือหายใจไม่ออกแต่อย่างใด ตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกหายใจได้อย่างสบาย เขาเดินตามชายแปลกหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นปราสาทหลังสวยงามมีสีทองอร่ามทั้งหลัง มีข้าทาสชายหญิงมากมายที่ล้วนแต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงามมันวาว เทิดมองด้วยความตื่นตะลึงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างช่างสวยงามอย่างที่คนบ้านๆเช่นเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนชายแปลกหน้าก็ยังคงเดินนำหน้าเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าไปในปราสาทและไปถึงห้องห้องหนึ่ง เขาก็เปิดประตูออกแล้วเดินเข้าไป เมื่อเทิดเดินตามเข้าไปแล้วก็ต้องตกตะลึง เพราะในห้องนั้นเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดาและแก้วแหวนทองคำส่องแสงระยิบระยับสว่างไสวไปทั่วทั้งห้อง ชายที่เดินนำหน้าเขามาถึงห้องนี้จึงหยุดเดินแล้วหันมามองที่เขา เลือกสิ เจ้าจะหยิบอะไรจากห้องนี้ไปก็ได้ ข้าอนุญาต ชายคนนั้นเอ่ยพร้อมกับรอยยิ้ม เทิดมองอัญมณีและเครื่องทองตรงหน้าด้วยความตื่นตะลึง แต่พอได้รับอนุญาตให้หยิบฉวยชิ้นไหนไปก็ได้ตามที่เขาต้องการ ชายหนุ่มก็ไม่กล้าหยิบเพราะรู้สึกว่ามันเป็นของที่มีค่าเกินตัวของเขา เพราะเขาเป็นแค่ชาวบ้านที่ยึดอาชีพหาปลาเท่านั้น หากหยิบของมีค่าที่มากเกินตัวไป ใครๆก็คงคิดว่าเขาไปขโมยคนอื่นมาเป็นแน่แท้ สุดท้าย ชายหนุ่มจึงหยิบเพียงแค่สร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งเท่านั้น หยิบไปแค่นั้นพอแล้วหรือ เพชรนิลจินดามากมาย ทำไมเจ้าไม่หยิบไปอีกเล่า เราจะยกให้ตามที่เจ้าต้องการ ไม่ละ ข้าขอแค่นี้ก็พอตัวข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น ไม่รู้จะเอาเพชรพลอยพวกนี้ไปทำไมกัน ขืนขนเอาไปและถ้าใครรู้เข้า ก็คงจะหาว่าข้าเป็นโจรไปปล้นเขามาแน่ๆชายแปลกหน้าพยักหน้าและยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ ในนิสัยมักน้อยของเทิด จากนั้นก็พาเทิดกลับมาส่งที่ริมหนองน้ำเหมือนเดิม ก่อนจากกันผู้ชายคนนั้นยังเอ่ยขอบคุณเทิดอีก ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้ เมื่อพูดจบเขาก็เดินกลับลงไปในบึงน้ำใหญ่ ทิ้งให้เทิดยืนอยู่ที่ริมหนองน้ำด้วยความสงสัย ว่าตนเองไปช่วยชายแปลกหน้าคนนั้นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เช้าวันรุ่งขึ้น เทิดตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจ เพราะที่นอนของเขามีรอยความชื้นจากน้ำปรากฏอยู่ และเมื่อมองไปที่ฟูกนอนของตนเองก็ยิ่งประหลาดใจมากกว่า เพราะมีสร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำหนักราวสี่บาทวางอยู่อย่างละสองชิ้น ทันใดนั้นเองชายหนุ่มก็ยกมือขึ้นท่วมหัว นึกขอบคุณชายแปลกหน้าในฝันของตนที่มอบของให้เขามากกว่าที่เขาหยิบมาเสียอีก เทิดไม่รู้ว่าชายผู้นั้นเป็นใคร แต่ก็มั่นใจว่าต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ก่อนที่เขาจะนึกไปถึงคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในเรื่องพญานาค ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินมากมายมหาศาลในวังใต้บาดาล วันต่อมาศักดิ์มาชวนเทิดไปทอดแหหาปลาที่บึงน้ำใหญ่อีกครั้ง เทิดจึงตกลงไปกับเพื่อน ระหว่างที่ลอยเรือหาปลาอยู่นั่นเอง เทิดไม่ได้พูดคุยเล่นเสียงดังเหมือนเคย และยังคอยปรามให้ศักดิ์เงียบปากลงด้วย เขาไม่อยากให้เพื่อนพูดจาคึกคะนองเหมือนที่ผ่านมา ศักดิ์จึงถามออกไปด้วยความสงสัย เอ็งทำเหมือนกับในบึงนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพ ถึงได้ห้ามไม่ให้ข้าพูดเสียงดัง ไม่ให้พูดทะลึ่งตึงตัง ก็ใช่นะสิ ข้ามั่นใจแล้ว ว่าในบึงน้ำนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างแน่นอน เทิดบอกออกไปด้วยความมั่นใจ อะไรทำให้เอ็งเชื่อขนาดนั้นวะ ว่าใต้น้ำนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ศักดิ์เอ่ยถามย้ำเหมือนยังไม่เชื่อ นั่นจึงทำให้เทิดตัดสินใจเล่าเรื่องที่เขาฝันกับสร้อยทองคำที่เขาได้รับมา รวมถึงเรื่องของชายแปลกหน้ามาขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตอีกด้วย หรือว่าชายผู้นั้นจะเป็นงูตัวที่เราช่วยกันนะ ศักดิ์ตั้งข้อสงสัย ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าคิดว่าใต้น้ำนี่ต้องมีเมืองศักดิ์สิทธิ์อยู่แน่ๆวันนั้นเมื่อเทิดกลับบ้านไปแล้ว ศักดิ์ก็ยังยืนอยู่ที่ริมบึงน้ำไม่ยอมกลับบ้าน จากนั้นก็ตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดัง ข้าก็ช่วยเจ้าไว้เหมือนกัน ถ้าไม่มีข้า ไอ้เทิดคนเดียวมันก็ช่วยเจ้าไม่ได้ดอก เพราะฉะนั้น ข้าก็มีสิทธิ์จะได้ของตอบแทนเหมือนกัน และต้องได้มากกว่าไอ้เทิดด้วย พอตกกลางคืนชายหนุ่มก็นอนหลับ และฝันเห็นชายแปลกหน้าเดินมาหาเหมือนกับความฝันที่เทิดเล่าให้เขาฟังไม่มีผิด มาสิ ตามข้ามา ข้าก็มีของตอบแทนเจ้าเหมือนกัน ชายคนนั้นพูดเหมือนรู้ว่าศักดิ์ต้องการอะไร จากนั้นเขาก็เดินนำหน้าศักดิ์ไปที่ริมบึงน้ำ แล้วเดินลงน้ำไป จนกระทั่งถึงปราสาทสีทองอารามของเขา ตลอดทางนั้น ศักดิ์มองทุกอย่างด้วยความตื่นตะลึง พลางคิดในใจว่าอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองมากๆอย่างนี้บ้าง จนกระทั่งเดินมาถึงห้องเก็บสมบัติ ศักดิ์ก็ต้องตาโตเกือบเท่าไข่ห่านเพราะความสว่างไสวของเพชรนิลจินดาในห้องนั้น เจ้าอยากได้อะไรก็หยิบไปได้เลย ข้ายกให้ ถือเป็นการขอบคุณที่เจ้าก็มีส่วนช่วยเหลือข้าเหมือนกัน ชายผู้นั้นเอ่ยแต่ศักดิ์ไม่ได้สนใจฟังเลยสักนิด เขาเดินตรงไปหาหีบขนาดใหญ่ใบหนึ่งแล้วเปิดฝาออก จากนั้นก็โกยเอาทั้งเครื่องทองและเพชรพลอยใส่ลงไปในหีบจนเต็ม โดยไม่สนใจเลยว่าชายแปลกหน้ากำลังมองเขาด้วยสีหน้าเช่นไร ด้วยความโลภ ศักดิ์คิดเพียงว่าจะขนสมบัติไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาตั้งใจจะนำของมีค่าพวกนี้ไปขอแต่งงานกับลูกสาวกำนันที่ตนแอบหลงรักมานานหลายปี จากนั้นเขาก็พยายามแบกหีบขึ้นบ่า แม้ว่าจะหนักมากก็ตามแต่ศักดิ์ก็ยังพยายามฝืนแบกอย่างเต็มที่ ชายแปลกหน้าพาเขากลับไปส่งที่ริมบึงน้ำ แต่ก่อนที่เขาจะเดินกลับลงน้ำไป ศักดิ์ก็ได้ร้องตะโกนขึ้น ถ้าทรัพย์สินพวกนี้หมด ข้าจะไปขอจากเจ้าอีก เพราะยังไงข้าก็คือคนที่ช่วยชีวิตเจ้าไว้ อย่าลืมบุญคุณนี้ล่ะ บุญคุณของคนที่เคยช่วยชีวิตเรา มันมากมายท่วมหัว เพราะฉะนั้นเจ้าต้องตอบแทนจนกว่าชีวิตของเจ้าจะหาไม่ แล้วศักดิ์ก็แบกหีบกลับบ้านไป โดยไม่สนใจมองเลยว่าชายแปลกหน้ากำลังมีสีหน้าไม่พอใจเขาอย่างที่สุด พอเช้าขึ้นมา ศักดิ์ก็รีบตื่นขึ้น แล้วมองหาหีบสมบัติรอบกาย และเขาก็ได้เห็นหีบใบนั้นจริงๆชายหนุ่มรีบกระโจนออกจากมุ้ง พุ่งไปที่หีบและเปิดหีบออก แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้น กลับกลายเป็นแค่กำไลทองคำและสร้อยคอทองคำอย่างละชิ้นเท่านั้น นอกนั้นเป็นเพียงก้อนหินก้อนกรวด ศักดิ์โมโหมากจึงรีบเดินไปที่บึงน้ำใหญ่ แล้วไปตะโกนเสียงดังอยู่ที่นั่น ไอ้คนโกหก ไหนว่าจะยกสมบัติให้ข้ายังไงเล่า ข้าอุตส่าห์พยายามแบกมา สุดท้ายก็มีแต่ก้อนหินก้อนกรวดเท่านั้น แถมยังได้ทองเส้นเท่าหนวดกุ้ง ไอ้คนอกตัญญูไม่สำนึกบุญคุณคน ทันทีที่เขาด่าจบ ท้องฟ้าก็มืดมิดลงทันที มีแต่เมฆฝนปกคลุมไปทั่ว สายฟ้าแลบแปลปราบอย่างน่ากลัว จากนั้นฝนก็เทกระหน่ำลงมาและเกิดลมพายุพัดอย่างรุนแรงจนทำให้ศักดิ์พลัดตกลงไปในบึงน้ำชายหนุ่มตกใจกลัวเป็นอย่างมาก พยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง แต่ลมและคลื่นก็พัดพาตัวเขาไปที่กลางบึงจนจมดิ่งลงไป ในตอนนั้นเอง ศักดิ์ก็เห็นงูใหญ่ว่ายน้ำพุ่งตรงมาหาเขา ในตาของงูนั้นแดงก่ำน่ากลัว ไอ้มนุษย์จอมโลภ เอ็งช่วยข้าเพียงนิดหน่อยแต่บังอาจมาเอ่ยอ้างบุญคุณ ข้ารู้นะ ว่าใจจริงเจ้าไม่ได้อยากจะช่วยข้า แต่ติดที่ขัดเพื่อนของเจ้าไม่ได้ สุดท้ายเมื่อเจ้าช่วยข้า ข้าก็ยินดีจะมอบรางวัลตอบแทนให้ แต่เจ้าก็ยังปากเสียพูดจาลำเลิกบุญคุณไม่หยุด ซ้ำยังดูหมิ่นข้าอีก ข้าไม่ฆ่าเจ้าก็บุญหัวแล้ว กลัวกลัวกลัวแล้วจ้าข้าข้ากลัวแล้ว ศักดิ์พูดพลางยกมือพนมท่วมหัว บุญของเองมีแค่นั้น ก็จงเอาไปเท่านั้น อย่าได้คิดลำเลิกบุญคุณจากข้าอีก จำเอาไว้ ไม่อย่างนั้น ข้าจะเอาเจ้าไปเป็นบริวารที่เมืองบาดาลของข้า งูใหญ่เอ่ยด้วยน้ำเสียงดังเหมือนฟ้าผ่า ข้าข้าข้าไม่ทำอีกแล้วข้าข้ากลัวแล้ว ศักดิ์รีบเอ่ยให้สัญญา ทันใดนั้น ก็บังเกิดคลื่นใหญ่ พัดพาร่างของศักดิ์ให้ขึ้นมาเกยที่ริมบึงน้ำเขารีบวิ่งฝ่าสายฝนกลับไปที่บ้านทันทีด้วยความหวาดกลัว สร้อยและกำไลที่ได้มาจากวังใต้บึงก็ไม่กล้านำไปใช้ได้แต่เก็บเอาไว้บูชาบนหิ้งพระ และไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้เทิดฟังด้วย หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจทำมาหากิน และไม่เคยพูดถึงเรื่องบุญคุณในการช่วยเหลืองูตัวนั้นอีกเลย ส่วนเทิดก็ได้นำสร้อยข้อมือไปขาย และนำเงินมาเป็นสินสอดไปขอหญิงสาวที่เขารักมาเป็นภรรยา และใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขตามอัตภาพของตน